สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ รังที่3นะครับ แต่มีอุปสรรคนะครับดูครับผม โอ้โห นู่นฮะ ผมข้ามมาแล้วนะครับ ผมข้ามมาแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกนะครับ นี่ครับผมข้ามมาจากฝั่งนี้นะครับ เป็นเหมือนกันเลยนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมต้องหาทางข้ามนะครับ ผึ้งอยู่นู่น ผมจะเดินเลาะนะครับเผื่อมี ที่ข้ามนะครับผม ต้องเดินลุยน้ำมานะครับ ดูครับเปียกเลยครับผม โอ้ย ไปครับไปดูรังผึ้งครับ โอ้ย ไม่มีที่ข้ามนะครับ ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วครับ เจอแล้วครับผม นี่ฮะ โอ้ย อุปสรรคอย่างเยอะเลยครับผม รังพอใช้ได้นะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับผม มาทำครบลุยกันนะครับ พร้อมแล้วครับผมนี่ครับ จุดครบไปแล้วนะครับ ไปครับลุยครับผม นี่ขึ้นมาแล้วครับ ดูครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้าแก่ไป2รังนะครับ แต่นะครับเราต้องรีบประควันใส่นะครับ แก่เหมือนเดิม นะครับ โอ้โห ทำไมมีแต่รังแก่ๆ แต่รุ่นหัวน้ำนะครับได้น้ำก็ยังดีนะครับผม ตัวอ่อนได้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวดูน้ำครับผม น้ำมีครับรังนี้น้ำมีนะครับ นี่ครับ มีน้ำนะครับผม ตัวอ่อนก็ได้ชายด้านล่างนิดนึงนะฮะ ก็โอเคกว่ารังที่แล้วอยู่นะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับผม นี่ครับผม ตัวอ่อนพอได้อยู่นะครับ ทางก่อนหน้าครับผม อีกรังหนึ่งก็เอาไว้ที่รถนะครับผม โอเคครับผมวันนี้คงพอแค่นี้นะครับ นี่ครับวันนี้เรามาสรุปผลงานกันนะครับ เจอ3รังนะครับตีไป3รังนะครับวันนี้ นี่ครับรังแรกนะครับรังแรกสวยนะครับดูครับผม หัวน้ำอย่างงามเลยครับผม ตัวอ่อนนะครับนี่ครับรังแรกครับผม โอเคอยู่นะครับ รังที่2กับรังที่3นะครับ นี่เป็นรังที่2นะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นรังที่3นะครับ นี่ครับก้อนหัวน้ำ2รังนะครับ สู้รังแรกไม่ได้นะครับ2รังนี้นะครับ รวมกันนะครับ นี่ครับผม รังที่2เกือบฟอนะครับ มีข้างเดียวนะครับผม แต่รังที่3ก็โอเคอยู่นะครับรังล่าสุดนะครับผม ก็โอเคครับผม ก็เย็นแล้วนะครับ ประมาณ เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ